เราจะออกนะคะ โอ้ ต้องสาวอย่าง แรงแล้วก็ปล่อยไง
อืม
นี่นะกระถินนี่ไงน้องก็เก็บกระถิน เห็นเยอะมากเลย ระวังรถนะป้า ระวังรถ เราออกจากใต้สะพานภูมิพลแล้วนะคะบรรยากาศดีสุดยอดค่ะ เอาเสื่อมานั่งเล่นได้เลยนะซื้ออะไรมากินก็ได้นะ ซื้ออะไรมากินเขาให้กินไหมเนี่ย
ไม่รู้นะ
ไม่ได้อ่านป้ายค่ะ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราจะไป วัดทองบนนะคะ วันนี้เราจะไปวัดทองบนนะคะ อยู่ใกล้กับวัดปริวาสอ่ะโอ้จิมไม่ได้มาวัดทองบนนี่20 กว่าปีแล้วป้า มาครั้งสุดท้ายอ่ะเดือนพฤศจิกา
นี่ป่ะ
2536นี่วัดปริวาสเราไม่เข้า นี่ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยแหละ มันจะเป็นทางเล็กๆ จิมไม่ได้มาโอ้โห20 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย จะ30 ปีหรือเปล่า ช้าๆป้า เดี๋ยวเราจะเข้าวัดทองบนนะคะมันมีทางเข้านิดเดียวป้า สมัยก่อนที่จิ๊ดมาเนี่ย มันเป็นทางแบบ ฝุ่นๆเลยอะยังไม่ได้เทลูกรังมันด้วยนะ ไม่ใช่ต้องเลยสี่แยกนี้ไป ใช่ เพราะมันจะอยู่ตรงข้ามที่ทำงานเก่าจี๊ดอะปะ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยตอนวันลอยกระทงอะเพื่อนๆมาลอยกัน ที่มาดูเขาลอย เลิกงานอะ ใช่ละต้องเลยไปอีกโหเปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ เราก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพเป็นสิบกว่าปีเนาะ ได้สิ
ได้
10 กว่าปีอะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย อันนี้สี่แยกสาธุนะคะ ด้านนี้เป็นท่าน้ำสาธุที่มี ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอยู่ร้านหนึ่งอะค่ะ นะ เดี๋ยวป้า แถวนี้แหละ แถวนี้แต่ไม่รู้ตรงไหนป้าระวังนะ
นี่ไง
เข้าไปเนี่ยที่มีพญานาคนี่แหละ นี่แหละเมื่อก่อนมันไม่มีสะพานข้ามไงป้า นี่นะคะวัดทองบนค่ะ วัดทองบนอยู่นี่นะคะ นี่
แล้วรถสวนทำไงดิ
ไม่เป็นไรไปเถอะ ก็เข้าไปกันได้เนี่ย โหพญานาคยาวหยุดอย่างเงี้ยเลย ป้า เห็นไหม เข้าไปข้างในเลยมีที่จอดรถข้างใน นะป้า หาที่จอดรถ นี่ยังวัดทองบนนะคะ หาที่จอดรถ ใกล้ๆหน่อยก็ได้ร้อนช่าง วันนี้เราจะมาวัดทองบนกันค่ะรู้สึกคน
มีเขารับฝากรถเท่านั้น
ฝากก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ให้เขาไป
ไม่ใช่เขาจอดรายเดือนไง
อ๋อ ข้างในจอดได้ไหมล่ะถ้าได้ก็เข้าไป เดี๋ยวเราจะเจอกันที่หน้าท่าน้ำวัดทองบนนะคะ นี่นะคะวัดทองบนค่ะ นี่คือวัดทองบนนะคะ วัดทองบน มีคอนโดใหญ่โตขึ้นตรงนี้คอนโดนี้มาทีหลังวัดนะ เพราะวัดก็เจริญมากเลยค่ะ ไม่ได้มาที่นี่เกือบ30 ปีแล้วมั้ง นี่นะคะตากำลังไปซื้อขนมปังมา เลี้ยง ปลานะคะ นี่คือวัดทองบนค่ะ เคยมาครั้งสุดท้าย ปี2536อะค่ะ มาดูเพื่อนลอยกระทงตอนนั้นยังอายุได้20 กว่า ทางเข้าวัดตอนนั้นยังเป็นทางฝุ่นๆยังไม่ทำทางอะไรเลยมันเข้ามาลึกมาก เนี่ยคะตาซื้อ ขนมปัง แอลกอฮอล์ก่อนปะเอาแอลกอฮอล์ฉีด แอลกอฮอล์ฉีดให้หมดเลย จิ้มมีเยอะเอาไหม
นี่ก็เยอะ
ฉีดแอลกอฮอล์ให้หมดเลยที่นั่งด้วย ที่นั่งค่ะ นี่นะคะท่าน้ำวัดทองบนนะคะ
นี่ ที่นี่ที่
ป้าเอามานี่ป้ายกกระเป๋าจิ๊บมาด้วย ตรงนี้น่านั่งกว่า ต้องเขี่ยก่อนจะกินเอาแอลกอฮอล์ฉีดนี่ก่อน นี่นะคะมีนกพิราบเยอะเลย ฝั่งนู้นเป็นสะพานภูมิพลนะคะ แค่นี้ท่าน้ำกำลังขึ้นค่ะท่าน้ำวัดทองบน ก็มีปลาเยอะพอสมควรเดี๋ยวเราจะลองดู เดี๋ยวจิ๊ดให้เองป้าเดี๋ยวจิ๊ดจะฉีกเองป้าถ่ายนะ อันนี้เป็นสะพานแขวนค่ะด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นสะพานแขวน เราก็น่านั่งนะป้าร่มรื่นดีอ่ะ น่านั่งน่านั่ง นี่เป็นสะพานแขวนนะคะ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยเพื่อนมาลอยกระทงปี2536แล้วมาดูเพื่อนลอย แต่ว่ายายไม่ได้ลอยหรอก ยายเอาใจไปลอยเอาใจมาลอยที่นี่แหละลอยทิ้งไปกลางแม่น้ำตรงนู้น ลอยทิ้งไปเลยตอนนั้นอะ ไวมากเลยตอนนี้ เวลาผ่านมา20กว่าปีแล้ว ปลาเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเขากำลังให้อาหารปลา ปลาจะเพิ่งให้เขาให้เขาเสร็จก่อน นี่ค่ะ นี่ปลาวัดทองบนนะคะ โอ้สุดยอดอันนี้ตาให้ค่ะ ฉีกก้อนใหญ่ๆเยอะๆๆๆๆปุ๊บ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 อ่ะบ้า เดี๋ยวป้าถ่ายนะเดี๋ยวจะฉีกให้ดู สุดยอดที่ไหนมีท่าน้ำที่ไหนมีปลาชอบมากเลยยายกับตาชอบไป นี่นะคะ ปลาสวายเต็มเลยค่ะ เราจะให้ขนมปังปลานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ยอดสุดยอด สวยเด่น จะเห็น ตอนที่จิ๊ดมาที่เนี่ย วันลอยกระทงอ่ะปี2536อ่ะป๊า
อืม
ที่มากับเพื่อนอ่ะจิ๊ดเหงาเหงา ถ้าจิ๊ดรู้ว่าอีกไม่นานจะเจอพ่อของลูกนะจิ๊ดจะคงจะไม่เหงาจิ๊ดจะรอป๊า
อืม
จริงนะจิ๊ดเหงามากเลยจิ๊ดว้าเหวมากเลยตอนนั้นน่ะ เออนั่นแหละป๊าป๊าให้เยอะอย่างนั้นแหละฉีกเยอะๆชิ้นใหญ่ๆเลยป๊า เอาใหม่เอาใหม่
พอแล้ว พอเป็นแถวแล้ว
อ่ะ ให้จิ๊ดให้เหรอ
อืม
โอเค เอาละ สูงสูง ให้จิ๊ดให้นะโอ้โอ้พระเจ้า เจ้าจอด นี่เราให้เยอะๆใหญ่ๆเนี่ย ป้าจะขยับกล้อง กล้องมันชิ้นเล็กๆอ่ะ เนี่ยเข้ามาปล่อยปลาที่นี่ด้วยเหรอ เนี่ยให้อย่างเงี้ยชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ยเขากระดาษทิชชู่ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปทิ้งนะคะ นี่โอ้ขนมปังไม่ลง ช่วยด้วย มาถ่ายไปก่อนนะที่จะไปเอาขนมปัง ถ่ายไปเรื่อยๆ
เขาหยอดใส่ตู้เลยไม่มีคนขาย
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเราก็หยอดดิ
อือฮึ
อันละ20ใช่ไหม
อืม
โอเคที่จะให้ที่ชอบให้อาหารปลาจะเอาอีก2 อัน เพราะว่าที่เนี่ยมันแบบว่าที่นี่มันแบบนึกถึงอดีต ที่มาคนเดียว ไม่ใช่มาคนเดียวมากับเพื่อน ดูฝีมือการถ่ายของป้าที่จะดูฝีมือการถ่ายของป้า ถ่ายให้เห็นปลานะพยายาม
ป้ามองไม่เห็นรูปเลย
ป้าก็เอาแว่นออก เออ
ไม่เห็นอยู่ดี
ไม่เป็นไรเนี่ยจิ๊ดมองให้เดี๋ยวจิ๊ดจับให้
ไม่เห็นเลย
เนี่ยอย่างนี้ถึงจะเห็นปลาอ่ะจับไปอยู่แค่นี้นะ เปิดวิดีโอยังเปิดละ โอ้ยชอบที่นี่จัง
ลงกระเด็นใส่เขานะ
ฮะ
ลงกระเด็นใส่เขา
เออที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะป้า คนไม่เยอะดิ ฮะ
อืม
วัดวิวาทคนเยอะมากเลยเนาะ ที่นี่เหมือนคนไม่ค่อยเข้ามาหรือไง นี่ป้าต้องให้แบบนี้นี่เห็นไหม ที่เคยปลูกมันเล็กๆมันไม่อยู่นะ
เนี่ยมันกินหลายตัวมันกินไม่กี่ตัวเอง
ไม่เป็นไร ถ้ามันกัดปุ๊บน่ะมันเจ็บมันก็กระจายกระจายออกป้า มันไม่ได้กัดงับไปคำเดียว โอ้เขามีที่ล้างมือให้ด้วย ถ่ายนกถ่ายนกถ่ายนก เขาชอบที่นี่จังเลย วัดปริวาสเขาห้ามให้นกนะป้า เขาให้ปลาดีกว่า เขาไม่ให้ ปี25336อ่ะป้าอยู่ที่ไหน
จำไม่ได้นะ
ป้ารู้ไหมว่าจิ๊ดเหงามากเลยอ่ะปีนั้นอ่ะ จิ๊ดเอาใจมาลอยไปที่แม่น้ำอ่ะกลางแม่น้ำเลยจิ๊ดลอยทิ้งไปเลย วันลอยกระทงพามาที่นี่ได้ไหม
อืม
ฮะ พามานะ
อือฮึ
อยากมา โอ้สุดยอดนะที่นี่ดีจังนั่งเลยป้าฉีดแอลกอฮอล์ให้ยัง
กินหมดแล้ว
ชอบไม่วุ่นวายดี คนคือคนไม่เยอะมากเลยป้า สงบ ที่นี่จิ๊ดมีอดีตเนี่ยป้า จิ๊ดมากับเพื่อน ทำงานเสร็จอ่ะ กลางคืนนี่แหละเลิกงานก็มาแล้วจิ๊ดก็ มากับเพื่อนเพื่อนบอก จิ๊ดไม่ลอยเหรอบอกไม่ลอยเดี๋ยวดู เพื่อนเพื่อนลอย แต่จิ๊ดอ่ะเอาใจจิ๊ดไปลอยทิ้งไว้กลางแม่น้ำอ่ะป้าไปเก็บให้จิ๊ดน่ะ
อืม
ไปเก็บใจจิ๊ดมา
อืม
จริงๆนะป้าจิ๊ดทิ้งไปเลย ทิ้งไว้กลางแม่น้ำนั่นแหละ พระเจ้าส่งปลามาให้จี๊ดเนาะ ป้า
อืม
นี่ ถ่ายกันแล้วนะคะ ที่ชอบที่นี่จังคะ มันเงียบสงบดีจังเลยเนาะ คล้ายๆว่ามันลึกอะแล้วมันก็เล็ก วัดเนี้ยป้า
อืม
ตอนที่ชีเดินเข้ามาสมัยก่อนนู้นอะไม่มีถนนหนทางนะเดินแบบ ฝุ่นตลบเลย เข้าใจป่ะ
อืม
ไม่ได้ปูลูกรังไม่ได้อะไรเลยนะเป็นหญ้าแห้งๆแล้วก็เดินลัดเลาะกันมา แล้วตรงนี้ก็ไม่มีเขื่อนนะป๊ามันเป็นแบบว่าทางลาดลงไปอ่ะ เป็นฝุ่นๆลงไปเลย ไม่มีสันเขื่อน
ภูเขานะภูเขา ถึงยังดำน้ำไปได้นะเนี่ย
ฮะ
มันลอยไว้เฉยข้างล่างไม่มีตะข่าย ใครจะเข้าออกก็ได้หมด
เออ ที่ไหน
นี่ข้างล่างเนี่ย เห็นไหม
ใช่
ใครจะเข้าปลามันก็ปล่อยให้เข้ามาก็ได้ออกก็ได้
ใช่นั่นไงปลาอยู่ตรงนู้นเนี่ยก็คือปลามันก็ต้องรู้แหละว่าตรงนู้นมันอันตรายใช
ตรงนี้มีอาหาร มีอาหารก็อ่ยู่นี่หมด
แต่ที่ชอบที่นี่อ่ะป้าที่ว่าที่นี่มันร่มมันสงบอ่ะ
อืม
คล้ายๆว่าคนไม่ค่อยมาไงป้า เนาะ
อืม
คนไม่เยอะจริงๆนะเนี่ย
อืม
สวยงามมากเลยชอบจังเลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะจีจะย้อนเวลากลับไปกอดตัวเอง แล้วก็บอกว่าอดทนไว้นะพ่อของลูกๆกำลังจะมาแล้ว เข้าใจปะเข้าใจสภาพนั้นปะ
อืม อืม
สภาพที่หมดอะไรตายอยาก นั่นสะพานแขวนค่ะ สะพานแขวน เวลา สมัยก่อนเวลาเหงาๆชอบไปเดินใต้สะพานแขวนซึ่งบรรยากาศคล้ายๆสะพานใต้สะพานภูมิพลปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ทุกวันนี้สะพานแขวนเขาสร้างอะไรก็ไม่รู้ ร่มเย็นดีจัง <sighs> ไหวนะคนเราเนาะ ไหวไหม
อืม
คนเราจะอยู่ได้อีกสักกี่ปี จริงปะ เดี๋ยววันหลังมาให้อีกนะจ๊ะนี่วันนี้ให้4ถุงแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะวัดทองบน จะมาหาบ่อยๆนะจ๊ะ นะคะ กลับกันนะคะให้อาหารปลาไป4ถุง ระวังนะมันมีเหล็กแหลมโผล่ออกมาเนี่ยป้า
อืม
เหมือนเขายังไม่เก็บหรือไงอ่ะ
ยังทำไม่เสร็จ
นี่นะคะวัดทองบนนะคะ
หลังมา
อันนี้มาครั้งที่2ค่ะครั้งแรกมาปี2536ค่ะ วัดทองบนนะคะ